ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเปิดประตูโชคลาภและความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณวันนี้ คือโอกาสสำคัญที่คุณไม่ควรพลาด เราจะพาคุณไปรู้จักกับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัว ซึ่งมีพลังเปิดทางรวยเปิดทางรับโชคที่กำลังรอคอยคุณอยู่แค่คุณเปิดใจและพร้อมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาความมั่งคั่งและโชคลาภจะไหลมาอย่างไม่ขาดสายไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงชีวิตแบบไหนพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถเป็นแรงส่งสำคัญที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นได้จริงๆในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิธีที่โชคลาภจะไหลเข้ามาในชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมทั้งเคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้คุณเปิดทางรับโชคอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการบูชาการสวดมนต์หรือการทำความดีที่จะเสริมพลังชีวิตให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมั่งคั่ง ถ้าคุณต้องการรู้ลึกถึงวิธีเปิดประตูโชคลาภรับพลังบวกและเติมเต็มความมั่งคั่งในชีวิตอย่ารอช้า กดติดตามกดไลค์กดแชร์บทความนี้และอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเสนอเนื้อหาดีๆที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณในทุกวันเพราะความโชคดีไม่ได้มาเองแต่เกิดจากการที่เราเปิดใจและพร้อมรับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมเดินทางเปิดทางรับโชคลาภและความมั่งคั่งไปด้วยกันกับเรา ในช่วงเวลานี้ราศีมังกรได้เดินทางมาถึงจุดสำคัญของชีวิตเป็นเหมือนการยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างอดีตที่เต็มไปด้วยความลับความเงียบความอดทนและความเข้าใจผิดที่คุณแบกมาอย่างเงียบงันกับอนาคตที่ค่อยๆเปิดออกเหมือนม่านที่เคยปิดบังไว้เริ่มเปิดเผยให้คุณได้เห็นแสงที่แท้จริงของชีวิตคุณอาจไม่เคยรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างถูกเก็บซ่อนจากคุณมาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นเรื่องในครอบครัวความรู้สึกของใครบางคนหรือแม้แต่ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเองที่คุณไม่เคยกล้ายอมรับหรือไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ความลับนั้นอาจไม่ใช่ สิ่งเลวร้ายเสมอไปแต่เป็นสิ่งที่เมื่อเปิดเผยออกมาแล้วจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกและมองตัวเองไปตลอดกาล สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจเป็นการเปิดโปงเรื่องในอดีตที่เกี่ยวข้องกับผู้คนที่คุณไว้ใจหรือแม้แต่คนในครอบครัวที่คุณรักบางครั้งความจริงก็ไม่ได้มาในรูปแบบของคำพูดแต่มาในรูปของเหตุการณ์ที่กระทบใจหรือคำพูดที่หลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจสิ่งนั้นอาจทำให้คุณรู้สึกอึ้งเงียบหยุดคิดและอาจใช้เวลาพอสมควรในการทำใจยอมรับว่าสิ่งที่คุณเชื่อมาโดยตลอดอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมดความรู้สึกสั่นไหวทางจิตใจความสับสนและคำถามที่ตามมาเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ในความไม่มั่นคงนั้นคุณจะเริ่มมองเห็นความชัดเจนบางอย่างเกียร์ ในเยาวกับชีวิตของตัวเองที่คุณไม่เคยกล้าเผชิญหน้า อย่างไรก็ตามแม้จะต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่คาดคิดแต่ชีวิตของคุณกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงโดยเฉพาะในด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างราศีมังกรเป็นราศีที่มีความอดทนสูงมีวินัยและพร้อมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นอาจล้มลงไปแล้วแต่คุณยังคงเดินหน้าแม้จะช้าก็ตามนั่นคือเหตุผลที่สิ่งดีๆกำลังตอบแทนคุณในช่วงนี้งานที่เคยยากกำลังคลี่คลายคนที่เคยไม่เข้าใจคุณเริ่มหันกลับมาให้ความร่วมมือเจ้านายหรือผู้มีอำนาจในที่ทำงานเริ่มมองเห็นความตั้งใจและคุณค่าของคุณมากขึ้นอาจมีการเสนอโปรเจกต์ใหม่ที่ให้คุณแสดงฝีมือหรือแม้แต่ตำแหน่งที่สูงขึ้น สำหรับการเงินนั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของช่วงนี้มีโอกาสได้เงินก้อนโตไม่ว่าจะจากการลงทุนธุรกิจที่เริ่มเห็นผลตอบแทนหรือแม้แต่โชคลาภแบบไม่คาดคิดคุณอาจได้รับมรดกการชนะคดีการถูกลอตเตอรี่หรือรายได้พิเศษที่เข้ามาจากทักษะที่คุณมีเป็นทุนเดิมสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาง่ายๆแต่เพราะคุณวางหลักฐานไว้ก่อนหน้าอย่างมั่นคงช่วงเวลาที่คุณอดทนรอคอยผลก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วอย่างไรก็ตามการได้รับเงินมากก็ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบมากการจัดการทรัพย์สินให้ดีจะทำให้ความมั่งคั่งของคุณยืนยาวไม่ใช่เพียงแค่เงินละ หานอที่เข้ามาครั้งเดียวแล้วจบแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินในระยะยาว ความรักและความสัมพันธ์ของคุณก็มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหากก่อนหน้านี้มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอารมณ์ที่ไม่เสถียรหรือความรู้สึกไม่มั่นใจเดือนนี้จะเริ่มคลี่คลายมีการพูดคุยตรงไปตรงมาและเปิดใจกันมากขึ้นสำหรับคู่ที่อยู่กันมานานความรักจะพัฒนาไปอีกระดับอาจเป็นการพูดถึงอนาคตการวางแผนสร้างครอบครัวหรือสร้างสิ่งใหญ่ร่วมกันสำหรับคนโสดช่วงนี้คุณจะดึงดูดคนที่มีวุฒิภาวะมีฐานะมั่นคงและพร้อมจะดูแลไม่ใช่ความรักที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปแต่เป็นคนที่อาจมีศักยภาพเป็นคู่ชีวิตในอนาคต แม้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีบางส่วนที่คุณต้องจัดระยะให้ชัดเจนคนบางคนอาจเข้ามาด้วยความหวังผลประโยชน์หรือเข้ามาเพราะเห็นว่าคุณเริ่มมีความมั่นคงต้องใช้สัญชาตญาณในการแยกแยะว่าใครควรเก็บไว้ในชีวิตใครควรถอยออกมาบ้างโดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะในที่สุดความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่โดยไม่ต้องฝืนหรือแบกรับสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ ในช่วงนี้คุณอาจมีลางสังหรณ์แม่นยำความฝันที่ดูเหมือนมีนัยสำคัญหรือรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างรอบตัวนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเปิดรับสัญญาณจากจักรวาลที่เตือนเตรียมและบอกทางในสิ่งที่คุณควรรู้ลองสังเกตความฝันสังเกตคำพูดจากคนรอบตัวหรือลางบางอย่างที่เกิดขึ้นเพราะในความเงียบนั้นอาจซ่อนคำตอบไว้ให้คุณอยู่เสมอ การที่ความลับถูกเปิดเผยในเวลานี้อาจเหมือนการเปิดแผลเดิมหรือทำให้คุณต้องย้อนกลับไปเผชิญกับเรื่องที่คุณไม่อยากจำแต่การยอมรับความจริงนั้นจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและเป็นอิสระจากอดีตที่คอยฉุดรั้งคุณไม่ให้เติบโตคุณจะได้เรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกหนีแต่มันคือสิ่งที่เราควรเข้าไปสัมผัสเรียนรู้เข้าใจและปล่อยวาง เมื่อคุณปล่อยวางอดีตได้คุณจะรู้สึกเบาขึ้นทั้งกายและใจความคิดจะเปิดกว้างและคุณจะเริ่มมองเห็นสิ่งใหม่ๆที่รอคุณอยู่ข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางอาชีพเส้นทางชีวิตที่ไม่เคยคิดจะเดินหรือแม้แต่คนใหม่ที่พร้อมจะเข้ามาเติมเต็มจิตใจคุณสิ่งเหล่านี้คือผลตอบแทนของความอดทนการเสียสละและความดีที่คุณได้ทำมาโดยตลอดแม้จะไม่เคยมีใครพูดถึงมันหรือมองเห็นมันอย่างชัดเจน แต่จักรวาลไม่เคยหลงลืมพลังงานที่คุณส่งออกไป ช่วงเวลานี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คุณจะได้มีชีวิตที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริงคุณจะเริ่มรู้ว่าคุณต้องการอะไรไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นอีกต่อไปเพราะแค่คุณได้รู้ความจริงที่คุณควรรู้และได้ก้าวข้ามความเจ็บปวดที่เคยฝังอยู่ในใจได้คุณก็พร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์และเดินหน้าสร้างชีวิตใหม่ที่คุณเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกกำหนดอีกต่อไปขอให้คุณเชื่อว่าแม้บางเรื่องจะยากเกินจะรับในวันนี้แต่มันจะนำคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเสมอและในไม่ช้าความพยายามทั้งหมดของคุณจะได้ รับผลตอบแทนที่เกินกว่าที่คุณเคยหวังไว้ด้วยซ้ำ ในเดือนสิงหาคมนี้ราศีมังกรจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่หนักแน่นทั้งด้านจิตใจและร่างกายอารมณ์อาจมีความหลากหลายตั้งแต่ความมั่นใจแข็งแรงไปจนถึงความรู้สึกไม่มั่นคงความเปลี่ยนแปลงภายในจะสะท้อนมาสู่ภายนอกอย่างชัดเจนคุณที่จะต้องพยายามรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ดีรอบตัวมีโอกาสที่จะมีเรื่องสำคัญเข้ามาทดสอบทั้งคุณธรรมจริยธรรมการตัดสินใจและความรับผิดชอบอาจเป็นเรื่องงานที่ท้าทายมากขึ้นหรือโครงการที่เปิดโอกาสให้แสดงศักยภาพของคุณแบบเต็มที่ เรื่องการงานในเดือนนี้ค่อนข้างเข้มข้นงานที่มีอยู่จะเรียกร้องเวลาและกำลังกายใจมักมีหลายด้านให้ดูแลทั้งการวางแผนการประสานงานและการติดตามผลอาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กรหรือบทบาทหน้าที่ที่ต้องปรับตัวคุณอาจได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโครงการสำคัญงานที่ริเริ่มมานานอาจเข้าสู่ช่วงสรุปผลหรือต้องเตรียมเอกสารการประชุมต่อเนื่องการเจรจาสำคัญเพื่อความสำเร็จเดือนนี้เหมาะกับคนที่ตั้งใจทำงานจริงจังและมีวินัยเพียงพอความสามารถในการจัดการคนการเจรจาต่อรองและจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นคง ด้านการเงินยังไม่เหมาะกับการตั้งใจลงทุนหรือเล่นความเสี่ยงสูงเนื่องจากสถานการณ์อาจมีความไม่แน่นอนบางคนอาจมีรายจ่ายจำเป็นในด้านครอบครัวการรักษาพยาบาลหรือภาระหนี้สินในขณะเดียวกันรายรับอาจมาจากหลายช่องทางเช่นงานเสริมโบนัสหรือรายได้เพิ่มเติมจากสิ่งที่ทำเพิ่มพยายามจัดการงบประมาณให้ดีหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยการประหยัดและการวางแผนจะช่วยให้สถานะการเงินมั่นคงมากขึ้นหากคุณมีแผนสำรองหรือเงินสำรองฉุกเฉินจะช่วยลดความเครียดและให้คุณมีเสถียรภาพในระยะยาว ด้านความรักในเดือนนี้อาจมีเรื่องที่ต้องพูดคุยอย่างจริงจังระหว่างคนรักคู่ชีวิตหรือคนรู้ใจคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เข้าสู่ช่วงของการปรับจูนบางคู่ต้องฟันฝ่าความเข้าใจผิดหรือทดสอบความรักอย่างไม่นะมีโอกาสได้กลับไปพูดคุยเรื่องอดีตหรือเรื่องที่สะสมมาตั้งแต่ก่อนหน้าแม้จะดูว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่หากทั้งสองฝ่ายเปิดใจรับฟังและให้เกียรติกันก็มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงกว่าเดิมสำหรับผู้ที่เป็นโสดเดือนนี้ก็มีโอกาสพบคนที่จริงจังหรือมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณสะดุดใจแต่ก็อาจมีมุมที่ต้อง องใช้เวลาเรียนรู้กันให้มากกว่าเดิม ด้านสุขภาพเดือนนี้ร่างกายอาจเหนื่อยล้าต่อเนื่องจากการทำงานหรือภาระจิตใจการพักผ่อนอาจไม่เพียงพอทำให้เกิดความเหนื่อยสะสมควรหาทางผ่อนคลายเช่นการนอนให้เพียงพอออกกำลังกายเบาๆเช่นเดินโยคะหรือยืดกล้ามเนื้อและให้เวลากับการทำจิตใจให้สงบสดชื่นใส่ใจอาหารและการดื่มน้ำให้เพียงพอความเครียดอาจส่งผลต่อการย่อยหรือคุณภาพการนอนจึงควรตั้งเวลาให้สมดุลในการพักผ่อนพยายามไม่อดนอนและสังเกตสัญญาณว่าอาจต้องไปพบแพทย์เช่นปวดศีรษะเรื้อรังเวียนหัวหรืออาการไม่สบายที่ไม่ดีขึ้นภายในเวลาหลายวัน ในด้านการเจริญก้าวหน้าอย่างจริงจังเป็นช่วงเวลาที่หากคุณมีเป้าหมายชัดเจนและลงมืออย่างมีวินัยไม่รีบเร่งเกินควรเดือนนี้อาจเปิดโอกาสให้ก้าวไปข้างหน้าแบบก้าวกระโดดเช่นได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่หัวหน้าหรือเจ้านายอาจได้รับคำชมเชยหรือถูกมอบหมายงานที่มีความหมายและส่งผลต่อภาพรวมขององค์กรแต่คำนึงถึงการรักษาเส้นทางสื่อสารที่ชัดเจนระมัดระวังคำพูดและท่าทีเพราะความเข้าใจผิดอาจเกิดได้ง่ายเมื่อต่างฝ่ายต่างเครียดและเวลาอันจำกัด หากคุณกำลังวางแผนในระยะยาวเช่นการเปลี่ยนงานการเรียนต่อลงทุนระยะยาวหรือสร้างโปรเจกต์ธุรกิจเดือนนี้คือตอนที่ควรใช้เวลาไตร่ตรองคุยกับที่ปรึกษาหรือคนที่คุณไว้ใจไม่ควรเร่งให้เสร็จภายในช่วงเวลาสั้นๆให้เวลากับการวางฐานให้มั่นคงเดือนนี้อาจยังไม่เหมาะจะเริ่มต้นแบบเร่งด่วนแต่เหมาะสำหรับการมองให้ลึกถามคำถามวิเคราะห์และค่อยๆวางแผนรวมถึงพิจารณาแหล่งพลังสนับสนุนเช่นเครือข่ายผู้ร่วมงานนักลงทุนชุมชนหรือผู้ที่มีประสบการณ์ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือประกอบอาชีพอิสระความขยันและความละเอียดในเดือนนี้จะให้ผลตอบแทนคำพูดที่ดีมิตรภาพที่แน่นแฟ้นและความรับผิดชอบสามารถสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงการเข้าร่วมกิจกรรมทางธุรกิจทั่วไปการติดต่อกับผู้ร่วมธุรกิจหรือการเข้าร่วมงานเทรดโชว์งานสัมมนาแม้จะเล็กคุณอาจพบคนที่เป็น partner ระยะยาวหรือได้ไอเดียพัฒนาธุรกิจจากการแลกเปลี่ยนมุมมองและความคิดร่วมกัน ด้านสังคมและครอบครัวอาจมีเหตุการณ์เรียกร้องการใส่ใจทั้งเรื่องคำพูดเหตุผลและความเข้าใจหากมีความขัดแย้งควรใช้เหตุผลพยายามฟังให้มากก่อนพูดช่วงนี้เหมาะกับการสร้างความเข้าใจลึกซึ้งช่วยเหลือคนในครอบครัวหรือร่วมกิจกรรมที่ช่วยเสริมความสัมพันธ์หากมีคนป่วยหรืออ่อนแอในบ้านก็ควรแสดงความช่วยเหลืออย่างมีความรับผิดชอบไม่ถือโอกาสใช้สถานการณ์เป็นข้อโต้แย้ง แนวโน้มทั่วไปของเดือนนี้คือความช้าแต่มั่นคงการเติบโตที่มาจากความตั้งใจจริงความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแม้จะรู้สึกเหนื่อยหรือกดดันในบางวันแต่ภาพรวมคือการตั้งใจปั้นฐานให้มั่นคงก่อนจะก้าวไปต่อการปรับตัวการวางแผนและการเปิดใจกับข้อคิดเห็นจากคนรอบตัวจะช่วยให้แม้เจออุปสรรคก็ไม่ตึงเครียดจนยึดติดทำให้สิ่งต่างๆไหลไปสู่ความเจริญปรับตัวได้อย่างยืนยาว สุดท้ายขอเน้นว่าหากรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยหรือแบกรับมากเกินไปให้หยุดเติมความสงบแก่ใจใช้เวลาทำสิ่งที่คุณรักแม้เพียงเล็กน้อยเช่นอ่านหนังสือเขียนบันทึกพูดคุยกับคนที่เข้าใจอย่ารีบบนเส้นทางที่คุณเดินนี้การก้าวช้าแต่นิ่งมั่นจะปลอดภัยและทนทานกว่าการรีบร้อนไปโดยไม่มีหลักฐานเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีในการตั้งสติจัดระบบชีวิตใหม่ตรวจสอบสิ่งที่ใช่แล้วค่อยก้าวไปบนเส้นทางที่ชัดเจนและมั่นคงกว่าเดิมขอให้คุณมีแรงใจแข็งแรงและผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างมีความหมายและประสิทธิภาพ ในช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเปลี่ยนผ่านและมีพลังงานเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเช่นนี้สิ่งที่ราศีมังกรควรระมัดระวังอย่างยิ่งคือเรื่องของการรักษาสมดุลทั้งภายในและภายนอกเพราะเมื่อพลังงานภายนอกเข้มข้นการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความรอบคอบและเคารพในขั้นตอนของธรรมชาติจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย สิ่งแรกที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนความอยากได้อยากสำเร็จเร็วหรือความคาดหวังที่สูงเกินไปต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณตัดสินใจอย่างไม่รอบคอบข้ามขั้นตอนสำคัญหรือแม้กระทั่งสร้างความเสียหายโดยไม่ตั้งใจความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องการเวลาและการลงมือทำอย่างต่อเนื่องอย่าปล่อยให้ความใจร้อนบั่นทอนความมั่นคงของคุณเพราะการก้าวอย่าง มั่นคงแม้จะช้าจะให้ผลดีกว่าการเร่งรีบที่อาจนำไปสู่ความล้มเหลวและความผิดหวัง การจัดการกับความรู้สึกและอารมณ์ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังอย่างมาก เมื่อมีเรื่องลับที่ถูกเปิดเผยหรือความจริงที่คุณไม่พร้อมรับรู้อารมณ์อาจขึ้นลงความเครียดความวิตกกังวลหรือความไม่มั่นใจจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งการหาทางระบายอารมณ์ด้วยวิธีที่เหมาะสมเช่นการพูดคุยกับคนที่ไว้ใจการเขียนบันทึกหรือการทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบและมองสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นหลีกเลี่ยงการตัดสินใจในขณะที่อารมณ์ร้อนหรือการตอบโต้ด้วยคำพูดหรือการกระทำที่รุนแรงเพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้สถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้นและอาจทำลายความสัมพันธ์ที่สำคัญได้ เรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนรักความเคารพซึ่งกันและกันการฟังและเปิดใจรับฟังความเห็นของผู้อื่นจะช่วยสร้างความเข้าใจและลดความขัดแย้งได้มากขึ้นบางครั้งการแสดงออกถึงความอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าการยืนกรานความคิดของตนเองเพียงฝ่ายเดียวต้องตระหนักว่าในบางเรื่องอาจไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคุณถูกหรือผิดแต่การรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ในความสงบสุขจะช่วยให้ทุกฝ่ายเดินหน้าไปด้วยกันได้อย่างราบรื่น ด้านสุขภาพควรใส่ใจอย่างมากในช่วงเวลานี้ร่างกายและจิตใจที่เครียดอาจส่งผลให้เกิดโรคหรืออาการเรื้อรังได้โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารระบบประสาทหรือความดันโลหิตควรดูแลอาหารการกินให้สมดุลนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและหาเวลาผ่อนคลายบ้างไม่ควรละเลยสัญญาณเตือนของร่างกายเช่นปวดหัวเรื้อรังปวดกล้ามเนื้อหรือความเหนื่อยล้าที่ไม่หายไปง่ายๆหากมีอาการผิดปกติควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที ในด้านจิตวิญญาณและความเชื่อถือสิ่งที่ควรเคารพและบูชามีความสำคัญมากสำหรับราศีมังกรเพราะจะเป็นเสมือนเส้นทางนำทางและแหล่งพลังงานที่ช่วยส่งเสริมความมั่นคงและการปกป้องสิ่งที่ควรให้ความสำคัญคือการบูชาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเจ้าที่เจ้าทางหรือเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จและความมั่นคงเช่นพระแม่กวนอิมพระพิฆเนศหรือเทพเจ้าที่สื่อถึงความรุ่งเรืองและการปกป้องช่วงเวลาที่ทำพิธีบูชาหรือกราบไหว้ควรทำด้วยใจจริงมีสมาธิและตั้งจิตอธิษฐานให้ชัดเจน การจัดเตรียมสถานที่บูชาให้สะอาดและสงบก็สำคัญมากควรหลีกเลี่ยงการวางสิ่งของไม่เป็นระเบียบหรือใช้สถานที่บูชาในทางที่ไม่เหมาะสมเช่นการวางของกินหรือขยะใกล้กับบริเวณที่เคารพการเปิดธูปเทียนในช่วงเวลาที่เหมาะสมและตั้งใจอย่างจริงจังจะช่วยเสริมพลังด้านบวกและขับไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ เหมาะสมในช่วงเวลาที่กำลังทำพิธีเช่นการพูดจาไม่สุภาพหรือมีความคิดลบ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรเคารพคือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและจักรวาลเช่นการรักษาวินัยในการทำงานการเคารพเวลาและการไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นการตั้งใจทำดีและไม่ทำร้ายใครจะช่วยเสริมพลังบวกให้กับชีวิตของคุณรวมถึงการรู้จักให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเพื่อคลายความเครียดและปลดปล่อยพลังงานที่เป็นลบการถือศีลหรือปฏิบัติตามข้อควรระวังทางศาสนาหรือความเชื่อที่คุณนับถือจะช่วยให้คุณมีจิตใจสงบและพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ในมุมของความสัมพันธ์กับธรรมชาติเองการให้เกียรติและรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็มีผลต่อพลังงานชีวิตของคุณการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าไม่ทำลายธรรมชาติหรือทิ้งขยะไม่เป็นที่จะช่วยเสริมพลังบวกและทำให้คุณรู้สึกสงบภายในใจการเดินเล่นในธรรมชาติการสัมผัสกับต้นไม้ดินน้ำและอากาศบริสุทธิ์จะช่วยให้คุณเติมพลังงานด้านบวกและความสดชื่น สิ่งสุดท้ายที่ต้องระมัดระวังคือการติดกับกับสิ่งที่เคยผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดความเสียใจหรือความผิดหวังการถือมั่นในอดีตจะทำให้คุณติดอยู่กับวังวนของความทุกข์และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้การเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเปิดใจรับสิ่งใหม่และยอมรับความเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตของคุณเดินหน้าอย่างมั่นคงและมีความสุขมากขึ้น โดยสรุปสิ่งที่ต้องระมัดระวังและเคารพบูชาอย่างมืออาชีพสำหรับราศีมังกรในช่วงเวลานี้คือการควบคุมอารมณ์และความใจร้อนรักษาความสัมพันธ์ด้วยความเคารพใส่ใจสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจจริงรักษาสมดุลกับธรรมชาติและเรียนรู้การปล่อยวางจากสิ่งที่เป็นภาระในอดีตทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาท้าทายไปได้อย่างมั่นคงและสง่างามเป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตใหม่ที่สดใสและมั่งคั่งในอนาคต การได้รับโชคจากบุญเก่าและบุญใหม่เป็นปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับกฎแห่งกรรมและพลังงานที่เราสะสมไว้จากการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบันบุญเก่าคือผลสะท้อนของการกระทำดีที่เราเคยทำมาในอดีตชาติหรือแม้แต่ในอดีตของชาตินี้ซึ่งได้สร้างฐานพลังงานที่ดีช่วยส่งเสริมให้ชีวิตในปัจจุบันได้รับโอกาสและความเมตตาจากจักรวาลในขณะที่บุญใหม่คือการกระทำดีที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเป็นการสร้างเส้นทางแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตอย่างต่อเนื่อง สำหรับราศีมังกรการได้รับโชคจากบุญเก่านั้นมีหลักฐานที่มั่นคงเพราะโดยธรรมชาติของคนราศีนี้มักมีจิตใจที่เข้มแข็งมีความอดทนและไม่ยอมแพ้ง่ายๆตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณอาจได้ทำบุญด้วยความตั้งใจจริงทั้งการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่หวังผลตอบแทนการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมหรือแม้แต่การรักษาศีลในชีวิตประจำวันสิ่งเหล่านี้เป็นเสมือนทุนสำรองทางพลังงานที่รอเวลาส่งผลโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญโชคจากบุญเก่าจะเข้ามาช่วยสนับสนุนและปกป้องคุณจากอุปสรรคที่รุนแรงอาจมาในรูปแบบของโอกาสที่ไม่คาดคิด เช่นการได้งานที่เหมาะสมกับความสามารถการได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือการบรรลุเป้าหมายสำคัญอย่างรวดเร็ว โชคจากบุญเก่ามักแฝงอยู่ในความรู้สึกของการมีโชคดีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและไม่รู้สาเหตุชัดเจนคุณอาจพบว่าประตูบางบานที่เคยปิดอยู่กลับเปิดออกด้วยตัวเองหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือในช่วงเวลาที่คุณต้องการอย่างที่สุด สิ่งนี้เกิดจากผลของกรรมดีที่สะสมมาอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้คุณสามารถก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคใหญ่ๆได้อย่างไม่สะดุด ในขณะเดียวกันบุญใหม่ที่คุณสร้างในปัจจุบันก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเพราะทุกการกระทำที่ดีไม่ว่าจะเป็นการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นการสละเวลาช่วยเหลือคนที่ลำบากการรักษาคำพูดและความซื่อสัตย์ในการทำงานหรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจะเป็นการเติมเต็มและสร้างพลังงานบวกที่จะสะท้อนกลับมาในรูปของโชคลาภและความสำเร็จในอนาคต การทำบุญหรือการสร้างบุญใหม่ไม่ได้จำกัดเพียงแค่การให้ทานหรือการทำบุญในวัดเท่านั้นแต่รวมถึงการทำความดีในทุกๆด้านของชีวิตเช่นการให้อภัยการมีความอดทนการแสดงความกรุณาต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่การรักษาศีลและวินัยในชีวิตประจำวันสิ่งเหล่านี้จะเสริมสร้างพลังงานแห่งความดีอย่างต่อเนื่องและส่งผลให้คุณมีเกราะคุ้มกันจากพลังลบในชีวิต เมื่อบุญเก่าและบุญใหม่ผสานรวมกันจะเกิดเป็นพลังแห่งโชคลาภที่ทรงพลังสามารถเปิดทางให้คุณได้เจอโอกาสใหม่ๆทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพโชคลาภนี้ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของการกระทำดีอย่างต่อเนื่องและตั้งใจคุณจะพบว่าการได้รับโชคในครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เพียงครั้งเดียวแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุ่งโรจน์และความมั่นคงในชีวิตที่ยั่งยืน อย่างไรก็ตามเพื่อให้โชคลาภที่ได้รับจากบุญทั้งเก่าและใหม่ดำรงอยู่ได้นานและส่งผลดีต่อชีวิตคุณควรมีจิตใจที่เปิดกว้างพร้อมรับสิ่งใหม่ๆอย่างไม่ยึดติดมีความเคารพต่อธรรมชาติและกฎแห่งกรรมเข้าใจว่าการทำดีนั้นคือการลงทุนในชีวิตไม่ใช่เพียงเพื่อผลตอบแทนในชาตินี้แต่ยังเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตในอนาคตนอกจากนี้คุณควรตระหนักถึงความสมดุลระหว่างการให้และการรับรู้จักแบ่งปันสิ่งที่ได้มาอย่างเหมาะสมเพื่อให้พลังงานแห่งความดีหมุนเวียนไปอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดนิ่ง ในทางปฏิบัติคุณสามารถเริ่มต้นสร้างบุญใหม่ได้จากการลงมือทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีความหมายเช่นการช่วยเหลือผู้คนในชุมชนการบริจาคให้กับองค์กรการกุศลการดูแลผู้สูงอายุหรือเด็กกำพร้าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่การสวดมนต์ภาวนาและทำสมาธิเพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองและผู้อื่นการปฏิบัติเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างบุญใหม่เท่านั้นแต่ยังช่วยให้จิตใจของคุณสงบและมั่นคงทำให้คุณพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิตอย่างมีสติและปัญญา นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดีและการสานสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างจริงใจจะเป็นการสร้างบุญทางด้านความรักและความเมตตาซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งพลังงานสำคัญที่จะดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จมาให้การดูแลรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวและชุมชนอย่างใส่ใจจะส่งผลให้คุณได้รับการสนับสนุนทั้งทางจิตใจและโอกาสในชีวิตมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมที่จะขอบคุณและเคารพในทุกโชคที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโชคเล็กหรือโชคใหญ่การมีจิตใจที่ขอบคุณและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยเสริมสร้างพลังบวกและเปิดประตูให้โชคลาภใหม่ๆเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดเพราะความโชคดีและความสำเร็จที่แท้จริงนั้นคือการที่คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมีความสุขและมีความหมาย ในทุกๆวันของชีวิต ด้วยเหตุนี้การได้รับโชคจากบุญเก่าและบุญใหม่จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและความตั้งใจดีทั้งในอดีตและปัจจุบันที่จะพาคุณก้าวสู่ความรุ่งโรจน์ที่ยั่งยืนและสมบูรณ์แบบในทุกด้านของชีวิตขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและโชคดีตลอดไปหากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ได้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ